สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะกลับมาพบกับสองช่อง ladyPchannel นะคะวันนี้เนี่ยสองจะมาแชร์ไอเดียการผูกผมด้วยผ้าที่ผืนยาวผืนเดียวนะคะ รับรองค่ะ ผูกแล้วนะคะ เราจะมีกิมมิคแล้วก็มีความชิคมากขึ้น เพิ่มความโดดเด่นในการแต่งตัวเวลาเราไปเที่ยวใช่ไหมคะทุกคนบางครั้งเราแต่งตัวเรียบๆแต่ถ้าเกิดเรามีในส่วนของ item หรือ prop นะคะ มาเสริมนิดหน่อยนะคะ รับรองค่ะ ดูดีมีสไตล์และโดดเด่นมากยิ่งขึ้นค่ะ ไปค่ะไปเริ่มที่ลุคแรกกันเลย ค่ะ ใครชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจไว้ให้สองด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย